เราจะมามาส์กหน้ากันก่อนแต่งหน้านะคะ ก็ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างนะคะ มี3อย่าง มีอันนี้เป็นแป้งนะคะ อันนี้ส้มใช้เป็นแป้งแบบที่ไว้ทำขนมหรือว่าทำอาหารเลยนะคะ แล้วก็เป็นนมนะคะ แล้วก็น้ำผึ้ง นี่ก็ใส่เป็นนม ใส่นิดนึง แล้วก็นมใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ตอนแรกใส่แค่นิดเดียว แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง พอเราคนไปปุ๊บแล้วแบบพอมันเป็นก้อน เกินไปนะคะ เราก็ใส่นมเพิ่ม จะได้เป็นสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้ มาร์กอันนี้มันเป็นสำหรับให้ผิวดูแบบว่าขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย จริง อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยไว้10-15 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออก เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันยังเหนียวๆอย่างนี้อยู่นะคะ เราไปล้างออกมันจะแบบล้างออกค่อนข้างยาก แล้วมันก็ต้องแบบขูดออกถูออกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอให้มันแห้งนิดนึงเนาะ เราก็อยากจะได้ใสนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกแล้วอากาศบ้านเรามันก็ค่อนข้างจะแบบร้อนชื้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งแต่งน้อยมันก็จะมีโอกาสเละน้อยลงไปอีกนะคะ เป็นไพรเมอร์แบบใสๆนะคะ อันนี้สำหรับแบบคนหน้ามันนะคะ feeling มันจะแบบลื่นๆนิดนึงอะค่ะ คล้ายๆของ Benefit แต่ว่าตัว Benefit เหมือนมันจะแห้งกว่า ไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เราแต่งหน้ามันก็จะได้แบบ เอฟเฟกต์ที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรอ 2-3 นาทีก่อน แล้วค่อยกลับมาทารองพื้นต่อ อันนี้จะใช้เป็นนิ้วแบบจิ้มจิ้มแล้วแตะนะคะ เพราะว่าจะใช้เป็นฟองน้ำแบบนี้ ถ้ารูขุมขนกว้างนะคะ ก็ให้ ปาดก่อนตรงนี้ แล้วก็ค่อยกดที่หลังนะคะ มันจะได้ ตัว รองพื้นมันจะได้ลงตัวรูขุมขนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดกดกดลงไปเลย มันจะแบบทำให้ดูรู้สึกเหมือนมันยังกว้างอยู่นะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นของ Nars ถ้าใครที่มีตัวไหนแบบคอนซีลเลอร์ที่ราคาแบบว่า ราคาไม่แพงมากแล้วแบบว่าดีก็ แนะนำด้วยนะคะ หรือว่าตัวไหนที่แบบอยากให้ลองอะไรอย่างงี้ก็บอกได้ ควรจะปิดตรงซอกจมูกตรงนี้นะคะนี่ เราจะใช้เป็นแป้งแบบแป้งที่ใช้เซตนะคะ ก็ของส้มจะใช้เป็นอันนี้ของ Innisfree นะคะ ก็ ที่ส่วนที่ควรจะเซตนะคะ ก็จะเป็นคิ้ว ก็มันจะทำให้ อยู่นานขึ้นแล้วก็เขียนง่ายขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ข้างจมูก ถ้าเวลาเขียนคิ้วเรากลัวหนักมือนะคะ ก็ให้จับแบบว่าจับปลายๆหน่อยนะคะ แบบว่าอย่าจับแบบเขียนอย่างนี้มันจะทำให้เรายิ่งกดน้ำหนักแรงจะเขียนแบบ ให้มันดูแบบเหมือนมีคิ้วขึ้นมานะคะ แต่ว่ายังดูธรรมชาติอยู่ มันก็จะแบบนี้ข้างนี้กับ นี่ปัดมาสคาร่าคิ้วด้วยนะคะ อันนี้จะใช้เป็นของ Maybelline นะคะ เป็นสีออกเข้มนิดนึงอะ สี Soft Brown เวลาฝนตกนี้นะคะ มันก็จะดูแบบมืดๆอะไรอย่างนี้ แล้วยิ่งเราแบบแต่งตาแบบหนักๆ แล้วยิ่งดูแบบว่าอาจจะแบบมีไหลบ้าง มันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราแต่งน้อยนะคะ มันก็จะยิ่งเสี่ยงไหลน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อายแชโดว์ใช้เป็นแบบครีมนะคะ ค่ะเป็นน้ำตาลอ่อนนิดนึงไม่เข้มมากนะคะ ก็ มันจะทำให้ดูแบบตาไม่บวมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นนิ้วนี่แหละจริงๆๆเราก็จะทาใกล้กับขอบขนตาก่อนนะคะ เราจะไม่ทาแบบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะดำทั้งอัน แต่ว่าเราจะใช้แค่ นี้ ทาให้ชิดขอบขนตาก่อนนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็เร็วมากด้วย มันก็จะคล้ายๆเหมือนแบบว่า ข้างนี้เหมือนกับหนังตาเรา มันก็จะมีแบบสีแบบน้ำตาลอยู่แล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้เราก็แค่จะแบบว่าทำให้มันแบบกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง แบบว่าเข้มขึ้นมา ใช้แบบว่าอีกนิ้วหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้ เลอะในการเกลี่ย ง่ายมาก เกลี่ยให้มันขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราใช้นิดเดียว ใครที่แบบหนังตาไม่มันมากนะคะ จะใช้เป็นแบบฝุ่นก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่อยากให้มันแบบทนมากๆนะคะ ก็ใช้เป็นแบบแท่งหรือว่าเป็นแบบเมื่อกี้ก็ได้ มันจะสีออกแบบว่าไม่ใช่แบบ shimmer แบบออกขาวนะคะ มันจะเป็นแบบสีแชมเปญนิดนึง มันจะได้ดูแบบว่าไม่ขาวเวอร์แบบเด่นออกมามากนะคะ แค่อยากให้มันแบบดูเงาๆ แล้วก็อันนี้ส้มจะใช้ของ iCo นะคะ อันนี้ซื้อใน Sephora นะคะ แล้วก็จะทาลงมาข้างล่างด้วย ข้างล่างมันก็จะดู สว่างขึ้น แต่ไม่ได้สว่างแบบรุ่งขนาดนั้น เราก็จะใช้เป็นดินสอนะคะ เขียน inner เพราะว่าเราจะไม่เขียนอายไลเนอร์แบบหนามากนะคะ จะเขียนหางออกมานิดเดียวนะคะ นิดหน่อยพอฟับฟับฟับ ตรงข้างบนนะคะ ไม่ใช่ตรงยางข้างล่างนะ ตรงข้างบน แล้วก็ ขนตาเราก็จะอยู่นานกว่าปกติ วันนี้จะใช้แบบเน้นแบบความยาวๆ แล้วก็แบบขนตาดูแบบ เรียงเส้นแบบยาวๆมากกว่านะคะ ปัดแก้มนะคะ คือสิ่งที่ส้มจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือปัดแก้มสีม่วงนะคะ จุ้ง สีม่วงเนี่ยมันจะทำให้ ผิวสีเหลืองแบบ undertone ของเราที่มันเป็นสีเหลืองนะคะ มันทำให้ดูแบบกระจ่างใส แล้วก็แบบดูเหมือนแบบ เขาเรียกว่าผิวแบบโปร่งแสงนะคะ ดูแบบดูหน้าใสขึ้น ดูแบบหน้ามันดูแบบ bright ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเข้ากับแบบความเหลืองของผิวเราประมาณนั้นนะคะอันนี้ที่ส้มใช้นะคะของ เบลมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นของเกาหลีแหละ แต่ว่าส้มซื้ออันนี้มาจากซีนโซนนะคะ เราก็จะปัดข้างหน้าอย่างนี้นะคะ แบบว่าไม่เลยจมูกตรงนี้ชู ก็จริงๆแล้วนะคะลุคนี้ก็คือถ้าสมมติว่าไม่ได้ใช้ปัดแก้มสีม่วงเนี่ยจะใช้เป็นสีส้มแล้วก็จะทาปากเป็นสีส้มก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีชมพูก็ทาปากชมพูก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ส้มจะใช้เป็นสีชมพูที่ใช้บ่อยช่วงนี้นะคะ ชมพูแบบ ชมพูสว่างนิดนึงแบบนี้ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันคือชมพูอะไร เวลาที่อากาศมันชื้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ปากเรานะคะ มันดูแห้งแล้วยิ่งถ้าคือลิปแมทนะคะ มันติดทนก็จริงแต่ว่า เวลามันดูปากแห้งแล้วมันดูแบบไม่โอเคนะคะ หรือว่าถ้าเราจะไปทาแบบเป็นกลอสเลยเนี่ย มันก็จะแบบติดแบบเหนอะหนะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นส้มจะชอบใช้เป็นแบบนี้ ทานิดหน่อย สีมันค่อนข้างโหดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแตะนิดหน่อยแล้วก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ เป็นลุคแบบว่าดูยังสดใสใสๆนะคะ ในวันฝนตกนะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ หรือว่ากด subscribe ข้างล่างนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย